สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับพบกับ Pcl Channel วันนี้วันที่ วันพุธที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ถือว่าเป็นวัน เลิกดีอีกวันหนึ่งเพราะว่า เปลี่ยนจากบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนา มาเที่ยวตาม สถานที่ที่เป็นประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้าน ไม่ไกลจากหมู่บ้านสะเอิงตำบลผลครกอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับก็คือเป็นปากทางเข้าหมู่บ้านนั่นเอง ซึ่งเป็นสถานที่ที่เป็นความเก่าแก่ น่าจะประมาณไม่ต่ำกว่าพันปีครับณที่บริเวณนี้เรียกว่าโนนแท่นหรือโพนแท่นนะครับ ผมก็เคยได้ยินสถานที่แห่งนี้ตั้งแต่เกิดมาแล้วครับ แล้วก็เป็นเวลา ตั้งแต่ผมเกิดมานี่ก็ปีนี้ครบห้าสิบปีแล้ว ยังไม่เคยมาดูสถานที่ที่แห่งนี้เลย มีแต่ เดินผ่านวิ่งผ่านขับรถผ่านนั่งรถผ่านเฉยๆแต่ไม่เคยขึ้นมาสำรวจณที่บริเวณนี้ ซึ่ง เป็นสถานที่ที่เก่าแก่ เนื่องจากว่าเป็น โบราณสถานที่เป็น ปลักหักพังไปแล้ว เป็นสมัยขอมนะครับเป็นสมัยขอม ซึ่งก็มีตำนานเล่าขานมาตั้งนานตั้งแต่นมนานมาแล้วแต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ผมได้มีโอกาส ขึ้นมาสำรวจแล้วก็มาดู ให้เห็นด้วยตาของตัวเอง นะครับซึ่งก็มาดูแล้วเป็นที่น่า ชื่นใจครับที่เราเป็นลูกหลานของ ท่าน และได้มาดูร่องรอยของความเป็นประวัติศาสตร์ร่องรอยของความเก่าแก่ ร่องรอยของอารยธรรมของบรรพบุรุษที่สร้างไว้ เมื่อพันปีที่แล้ว นะครับ ซึ่งที่บริเวณแห่งนี้จะเป็นเป็นเนินดินสูงนะครับเนินดินสูงก็จะสร้างเป็นปราสาทซึ่งได้รับอิทธิพลของขอมโบราณ ขอมโบราณก็จะมาสร้างที่แห่งนี้จะเป็น เทวสถานไว้สำหรับบูชาไว้สำหรับ เป็นที่ ที่ของคนโบราณเขามารวมตัวกัน นะครับอาจจะทำพิธีกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แต่ปัจจุบันนี้มันเก่าแก่ไปมากแล้ว สถานที่บริเวณแห่งนี้ก็ได้เปลี่ยนแปลงมาเป็นโรงเรียนด้วยนะครับเป็น พื้นที่ส่วนหนึ่งของโรงเรียนโนนแท่นวิทยาคมอำเภอตำบลพลครกอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับอยู่ติดกับทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสี่เส้น สุรินทร์จะไปร้อยเอ็ดนะครับ ผมพามาดูเนื่องจากว่า ผมชอบในสิ่งที่ความเป็น เก่าแก่ของ วัตถุ นะครับแล้วก็มันอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านซึ่งไม่มีโอกาสได้เข้ามาดูเลย มันเป็นอะไรที่แปลกประหลาดมากที่ผมเกิดมาจนครบห้าสิบปีปีนี้แล้วผมยังไม่เคยขึ้นมาดูเลยได้ยินแต่คืนเขาว่าแต่วันนี้ผมต้องตัดสินใจขึ้นมาดูด้วยตัวเองว่า มันเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวผมจะพาชม รอบๆซึ่งมันก็ไม่ใหญ่โตกว้างขวางเท่าไหร่นะครับ จะเป็นพื้นที่ของโรงเรียนซะมากกว่าแต่พื้นที่ที่เป็นเทวสถานก็เป็นซากปรักหักพังที่กรมศิลปากรเขาได้มาบูรณะไว้นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่ โดน สมัยก่อนมีคนที่เป็นแบบ ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านหรือเป็นพวก มิจฉาชีพมาขุด ขุดเพื่อจะหาของเก่าขุดเพื่อที่จะหาวัตถุโบราณเอาไปขายหรือเอาไป อะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะมีร่องรอยขุดอยู่ ส่วนหนึ่งของวัตถุโบราณที่เขาขุดขึ้นมาได้ก็จะเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์ในในโรงเรียนนี่ครับ เดี๋ยวมีโอกาสจะพาไปดูนะครับแต่ถ้าไม่มีก็ไว้โอกาสหลังนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะพาให้ให้ให้ชมก่อนว่า วัตถุโบราณใน ในบริเวณนี้ เป็นยังไง ซึ่งก็จะเป็นก้อนหินนะครับก้อนหินก็จะเป็นก้อนหินศิลาแลงนะครับที่ เนี่ยฮะดูความเก่าของมัน ความสามารถของคนโบราณเนี่ยเขาจะขุด เอาก้อนหินขึ้นมาแล้วตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้น เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็จะมีเจาะรู เจาะรูไว้เพื่อที่จะในการเคลื่อนย้ายและหินนี้เก่าแก่มากเป็นหินที่ ในบริเวณนี้จะไม่มีภูเขาที่เป็นหินนะครับ สันนิษฐานว่าน่าจะหินนี้จะมาจากที่อื่น ก็จะมีการไปตัดมาจากภูเขา รัศมีบริเวณนี้ภูเขาก็จะอยู่ที่นู่นเลยครับ แถว ร้อยเอ็ดยโสก็อาจจะมีภูเขาบ้างหรืออาจจะมีภูเขามาจากทาง ทางเขมรก็ได้ไม่แน่ใจนะครับก็อาจจะมีการขนย้ายเข้ามาโดยการ ใส่เกวียนหรือใช้ช้างหรือใช้ม้าลากเข้ามาเพื่อที่จะมาทำเป็น สถูปทำเป็นเทวสถาน หรืออาจจะเป็น อโรคยาศาลาก็ได้นะครับผมสันนิษฐานว่าจะเป็นอย่างนั้นอโรคยาศาลาหมายถึงว่าเป็นสถานที่ที่ไม่มีโรค อาจจะเป็นโรงพยาบาลขนาดย่อมๆก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นสถูปไว้สำหรับ บูชา ของคน โบราณนะครับ ตรงกลางนั่นจะเป็นผมสันนิษฐานว่าจะเป็นร่องรอยของการขุด ขุดเพื่อที่จะหาสมบัติหาของเก่าของคน คนคนที่มาหามาหาของเก่านะครับ เนี่ยเป็นร่องรอยดูก้อนหินครับก้อนหินจะเป็นสี่เหลี่ยม ลักษณะก้อนหินจะเป็นสี่เหลี่ยมที่ ที่แบบ สวยงามมากครับ ไม่รู้ใช้อะไรตัดนะครับเป็นสี่เหลี่ยมอย่างดีเลย ความสามารถและความเพียรพยายามของคนโบราณนี่โอ้โหสุดยอดครับ เนี่ย น่าชื่นใจที่เรามี โบราณสถานที่เป็นที่เก่าแก่ อยู่อยู่ที่นี่นะครับอยู่ใกล้ๆบ้านนี้เอง นี่ครับให้ดูร่องรอย ซึ่งมันก็นานมาเป็นพันปีมาแล้ว ก็กลายเป็นที่รกร้างว่างเปล่าหลังจากที่ ไม่ได้มีการบูรณะไม่ได้มีการมา คืออารยธรรมของของโบราณได้เสื่อมอำนาจลงก็ สถานที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่ที่มันถูกปล่อยทิ้งรกร้างว่างเปล่าไว้นะครับ นี่ครับ ผมเองก็เพิ่งเคยเห็นนี่ครับ เพราะว่า เป็นเป็นทางผ่านก็เลยผ่านผ่านจริงๆผ่านไปด้วย ไม่ได้แวะขึ้นมาดูเลย วันนี้เลยตั้งใจจริงๆที่จะขึ้นมาดู นะครับ ได้ดูก้อนหินครับ คนโบราณนี่จะตัดก้อนหินขึ้นมา เพื่อที่จะมาทำ ทำเทวสถานทำสถานที่ที่ไว้สำหรับ บูชา นะครับ ซากปรักหักพังที่ยังอยู่ เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจครับที่เรามีมีเทวสถานมีโบราณสถานที่อยู่ใกล้บ้านเรานี่เอง ผมก็อาจจะเป็น ลูกหลานของท่านที่เป็นบรรพบุรุษที่มาสร้างไว้นี่แหละครับ ก็เลยได้พาขึ้นมาดู นะครับ เดี๋ยว จะพาไปดูอีกชิ้นหนึ่งที่ อยู่ใกล้ๆกันห่างกันจากนี้ประมาณสักสิบกว่าเมตรได้ครับ น่าจะเป็นที่บูชา เดี๋ยวพาไปดูว่าเป็นอะไรกันนะครับ อันนี้เป็นวิว จะเป็นป่าครับยังเป็นป่าอยู่เลยป่าก็มีต้น ต้นข่อย มีต้นข่อยต้นสะเดาต้นมะขามมะขามนี่ไม่น่าจะต่ำกว่าร้อยปีครับต้นใหญ่มาก สูงใหญ่แล้ว มีต้น ตะเคียนต้นพยอม ต้นข่อย นะครับ พื้นที่ตรงบริเวณนี้เป็นเป็นที่โนนที่สูงนะครับ เขาเรียกว่าโนนนะครับ โนนแท่น เพราะว่ามีแท่นอยู่ข้างบนน่าจะเป็นแท่นชื่ออาจจะเป็นที่มาของของสถานที่นะครับ ก็คือโนนแล้วมีแท่นแท่นอยู่แท่นก็คือแท่นที่เมื่อกี้นี่นะครับอาจจะเป็นแท่นบูชาแท่นสำหรับ เป็น เทวสถานไว้สำหรับ ให้คนมากราบไหว้บูชาสักการะนะครับ ที่มองไปไกลๆลิบนี่เป็นทุ่งกุลาร้องไห้ครับ ทุ่งกุลาร้องไห้บนนั้นจะเป็นถนนทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสี่ ทางหลวงที่จะเป็นเส้นระหว่างเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดสุรินทร์กับจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ ซึ่งเป็นทางเข้าหมู่บ้านผมเอง สิ่งที่ผมจะให้ดูอันนี้คือเป็น คาดว่าน่าจะเป็นศิวลึงครับ ศิวลึง อยู่ใกล้ๆกันนี่ฮะ แต่มันโดนทำลายไปแล้ว อาจจะมีการโดนทุบหรือโดนการบิ่นไป นะครับ ไอ้นี่เป็นแท่นศิวลึงครับศิวลึงที่ ตรงส่วนปลายมันต้องเป็นโค้งมนครับ แต่มันโดนโดนบิ่นโดนอาจจะโดนทุบทำลายไป นะครับ เป็นแท่นศิวลึง เป็นหินทรายครับ หนักมากไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ แท่งใหญ่ครับ ศิวลึงนี่เป็นสิ่งสักการะบูชาของ ศาสนาฮินดูครับ สิ่งที่สร้างขึ้นมานี่คือเป็นในการบูชา ศาสนาฮินดูนะครับได้รับอิทธิพลของศาสนาฮินดู นี่แหละครับ ก็จะมีศาลพระภูมิไว้สำหรับคนที่มากราบไหว้บูชา ตรงบริเวณนู้นจะเป็นสนามของโรงเรียนโรงเรียนโนนแท่นครับอันนี้เป็นอาคารน่าจะเป็นอาคารอเนกประสงค์ของโรงเรียนฮะ อันนี้เป็นสนามกีฬา ตรงนู้นเป็นโรงอาหาร ตรงนี้น่าจะเป็น ขอบ รั้วรอบขอบเขตนะฮะ สำหรับมาบูชาท่าน มันเป็นโรงเรียนครับ พื้นที่ของโรงเรียนก็มี อาคาร หลักอยู่สามชั้น มีนักเรียนประมาณ การศึกษาระดับม สี่ ถึงม หก นะครับ นักเรียนประมาณ ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงห้าร้อยคนนะฮะครูอาจารย์ก็ประมาณสิบกว่าคนได้ นะครับเป็นโรงเรียนภายหลังนี่มาสร้างโรงเรียนได้ประมาณสัก สิบกว่าปีมานี้ครับโรงเรียนเนี่ยโรงเรียนโนนแท่นเพิ่งเปิดการเรียนการสอน ได้ประมาณสิบกว่าปี นะครับ อาณาบริเวณนี้จะเป็นที่ได้เป็น โรงฝึกงานของโรงเรียนครับณบริเวณนี้ยังเป็นป่าอยู่เลยครับ เป็นป่า คือโรงเรียนนี่เป็นโรงเรียนขนาดจิ๋วครับ จิ๋วแต่แจ๋วคุณภาพ อันนี้เป็นทางเข้าด้านทางด้านทิศเหนือ ให้ชมบรรยากาศ รอบๆบริเวณ ตรงนี้เป็นแท่นครับ ที่ดูไปแล้วเมื่อกี้ น่าจะเป็นแท่น ทางด้านทิศเหนือน่าจะเป็นทางเข้า เป็นทางเข้าออกของคนสมัยโบราณเข้ามาเพื่อที่จะมาสักการะมาบูชาแท่นที่นี่ นะครับ เป็นแท่นหินศิลาแลง ที่ ซากปรักหักพังลงมาเพราะว่าอาจจะมีคนมาขุดหาสมบัตินะครับ นี่เป็นพระพุทธรูป ที่สร้างไว้สำหรับคนที่มาสักการะบูชา นะครับ เนี่ยถ่ายให้ดูว่าเป็น ความเก่าแก่ความเป็นโบราณสถาน ที่อยู่ใกล้บ้านที่มีโอกาส ได้เข้ามาดูเป็นครั้งแรกตั้งแต่ <laughs> นี่เป็นระยะเวลาห้าสิบปีมาแล้วที่ที่ผมยังไม่เคยเข้ามาที่นี่อย่างนี้เลยนะครับได้ยิน ได้ยินได้เห็นแต่เห็นระยะไกลๆเป็นทางผ่านไม่เคยแวะขึ้นมาดูเลย วันนี้ก็เลยถือโอกาส ขึ้นมาดู นะครับ ยุคเก่าแก่พันกว่าปีมาแล้ว ตรงนี้จะเป็นต้น ต้นไม้เก่า นะครับ ไม้เก่า ก็ชื่นใจครับชื่นชมในความเป็น โบราณวัตถุที่เป็นสิ่งสำคัญ คู่บ้านคู่เมืองณที่นี้นะครับ ก็ เอาเป็นว่าทริปนี้ผมพามาเที่ยวชมสิ่งที่เป็นความ เก่าแก่โบราณโบราณพันปีเป็น บรรพบุรุษสร้างไว้ ให้สำหรับลูกหลานได้ มีโอกาสได้ มาชื่นชมนะครับในความ เป็นอารยธรรมของบรรพบุรุษของเรานะครับ ก็ เดี๋ยวมีโอกาสคลิปหน้าอาจจะพาไปดู สมบัติกลุ่ หรือสิ่งที่มีค่าที่เขาเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์ในโรงเรียนนี้ครับแต่คลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ที่นี่ก่อน พบกันใหม่โชคดีสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ